สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาการงานอาชีพสำหรับสัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราได้เรียนออนไลน์กันแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเราอาจจะได้เจอกันในห้องเรียนแล้วนะคะเป็นไงคะรู้สึกตื่นเต้นดีใจไหมคะที่เราจะได้กลับไปเจอกันในห้องเรียนปกติแล้วนะคะซึ่งการสอนออนไลน์บางทีนักเรียนอาจจะได้รับเนื้อหาในรายละเอียดของแต่ละชั่วโมงเนี่ยได้ไม่เต็มที่นะคะต่อไปนะคะถ้าเราได้กลับไปเรียนปกติในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราอาจจะได้เรียนรู้เนื้อหาในรายละเอียดที่มากขึ้นกว่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเป็ดจะพาเด็กๆไปรู้จักกับงานประดิษฐ์ที่ทำมาจากใบตองจำได้ไหมคะเรื่องใบตองสอนไปแล้วนะคะ2อาทิตย์ติดกันแล้วนะคะว่าเอาใบตองมาทำงานประดิษฐ์ได้สำหรับวันนี้จะพาเด็กๆไปรู้จักกับงานประดิษฐ์หนึ่งอย่างที่ทำมาจากใบตองแล้วทำง่ายด้วยอยากรู้ไหมคะว่ามันคืออะไรถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ งานประดิษฐ์ที่ทำมาจากใบตองในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเด็กๆดูนะขอโทษทีอ้าว ของครูเป็ดเป็นอะไรไปเลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะลูก งานประดิษฐ์ที่ทำจากใบตอง มาแล้วนะคะ วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะเรียนเรื่องการประดิษฐ์กระทงสี่มุมรู้จักกระทงสี่มุมไหมคะกระทงสี่มุมหน้าตาเป็นยังไงบางคนอาจจะนึกภาพออกแต่บางคนอาจจะยังนึกไม่ออกวันนี้เป็นการเรียนออนไลน์วันที่ 27 มกรานะคะ การประดิษฐ์กระทงสี่มุม เรามีวิธีการประดิษฐ์กระทงสี่มุมดังนี้นะคะขั้นตอนที่1เดี๋ยวเรียนรู้ขั้นตอนการประดิษฐ์ไปก่อนเดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายว่ากระทงสี่มุมหน้าตาเป็นยังไงนะคะขั้นตอนที่1คือการเตรียมใบตองที่มีสีเขียวสดจากนั้นนำไปตากแดดให้พอสลดใบตองจะได้เหนียวแล้วก็ไม่กรอบแตกขั้นตอนที่1การประดิษฐ์นะคะกระทงสี่มุมดูลักษณะใบตองนี่ เอาใบตองแบบนี้ไปตากแดดไว้ก่อนนะคะให้มันสลดนะคะมันจะได้ไม่กรอบแล้วก็แตกต่อมา นำใบตองมาเช็ดทำความสะอาดแล้วนำใบตองมาฉีกเป็นแผ่นๆแล้วนำไปวางบนเขียงรู้จักเขียงไหมคะที่บ้านมีเขียงไหมไปวางบนเขียงนะคะแล้วใช้ถ้วยรูปวงกลมวางลงไปจากนั้นใช้มีดที่คมๆตัดออกมาตามแบบพิมพ์หรือตามถ้วยที่เราวางไว้นะคะเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะประมาณ 3-4 นิ้วหรือขนาดตามที่เราต้องการไม่ต้องสงสัยดูไปก่อนนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะเอาถ้วยกลมๆวางทับลงไปบนใบตองแล้วก็กรีดตามรอยถ้วยเมื่อกี้นี้นะคะขั้นตอนที่2แล้วนะ ขั้นตอนที่3 จากนั้นนะคะเรานำใบตองที่เราได้ตัดออกมาแล้วเป็นวงกลมขนาดเท่าๆกันนะคะ2แผ่นค่ะเตรียมเอาไว้เลยใบตองที่ตัดออกมาแล้ว2แผ่นเตรียมไว้มันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้วงกลม2แผ่นนะคะเตรียมไว้นะคะ2แผ่นย้ำนะคะว่า2แผ่นนะคะเสร็จแล้วก็ขั้นตอนที่4นำใบตองที่ตัดเป็นรูปวงกลมนะคะ2แผ่นเมื่อกี้นำมาประกบกัน โดยที่หันด้านนวลใบตองเข้าหาประกบกันรู้จักด้านนวลไหมคะมันจะมีด้านเขียวๆอยู่ข้างบนแล้วใต้ท้องใบตองนะคะด้านนวลเอามันมาประกบกันแบบนี้เดี๋ยวไปดูตามรูปนะคะประกบกันนะคะเด็กๆนี่แบบนี้เลย เอามาประกบกัน2แผ่นแบบนี้นะคะประกบกันนะคะ เสร็จแล้วมาขั้นตอนที่5จากนั้นพับจีบมุมที่1เราจะทำกระทง4มุมเราจะเริ่มทำมุมที่1แล้วนะคะให้เด็กๆพับจีบมุมกระทงที่1แล้วนำลูกแม็กมาเย็บติดที่มุมที่1ดูตามรูปนะคะ จับจีบเข้าไปเสร็จปุ๊บเอาแม็กมาแม็กเย็บที่มุมที่1ต่อไปจะทำมุมที่2แล้วนะคะ มุมที่2พับจีบมุมที่2คือด้านที่ตรงกันข้ามกับมุมที่1นึกภาพออกไหมถ้านึกภาพไม่ออกมาดู เมื่อกี้เราเย็บมุมที่1ไปแล้วนะคะดูนะคะต่อไปเป็นมุมที่2คือมุมที่อยู่ตรงกันข้าม เห็นไหมคะพับจีบแล้วก็เย็บด้วยแม็กนะคะ ต่อไปจากนั้นพับจีบมุมที่3คือระหว่างกลางของมุมที่1กับมุมที่2แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะเย็บแม็กลงไปนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วได้กระทง3มุมแล้วนะคะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะต้องมุมที่4ค่ะจากนั้นเราก็เย็บมุมที่4คือมุมที่เหลือนะคะจับจีบให้สวยเสร็จแล้วก็ใช้แม็กเย็บเข้าไปมันก็จะออกมาเป็นกระทง4มุมแน่ เห็นไหมว่ากระทง4มุมหน้าตาเป็นแบบนี้เคยสังเกตไหมว่ากระทงแบบนี้เขาเอาไปทำอะไรเอ่ยตอบสิคะ1 2 3ตอบค่ะเอาไปใส่ขนมขนมที่ว่านี้คือขนมตาลขนมอะไรอีกใกล้เทศกาลสำคัญแล้วขนมอะไรคะขนมเค้งนอกจากนี้นะคะยังเอาไปใส่ห่อหมกเคยกินห่อหมกใช่ไหมคะเด็กๆกระทงสี่มุมเนี่ยเขาเอาไปใส่ห่อหมกด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูภาพของกระทงสี่มุมกันนะคะ เราได้กระทงสี่มุมสวยๆแล้วนะคะได้ขนาดตามที่เราต้องการใช้ใส่อาหารและก็ขนมเช่นห่อหมกขนมตาลขนมเข่งและนี่คืองานประดิษฐ์ที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ เห็นไหมกระทงสี่มุมสวยๆ อันนี้ขนมอะไรเอ่ย ขนมไทยๆค่ะทองหยิบทองหยอด ขนมไทยๆค่ะเด็กๆใส่ในกระทงสี่มุมเพิ่มสีสันความสวยงามนะคะให้ดูอาหารน่ากินเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยค่ะคนไทยเนี่ยช่างคิดช่างประดิษฐ์ตกแต่งนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารขนมหรือแม้แต่ภาชนะที่ใช้บรรจุเนี่ยเขาจะประณีตนะคะประดิษฐ์ประดอยนะคะในการตกแต่งให้อาหารมันดูน่ารับประทานนักเรียนดูสิคะอันนี้คือกระทงสี่มุมยังมีอีกนะคะมีตั้งหลายรูปแบบทั้งกระทงสี่มุมและกระทงในลักษณะต่างๆแต่สำหรับป .4 เอาแค่กระทงสี่มุมพอค่ะ เดี๋ยวดูนะคะนี่ใส่อาหารนี่อะไรเอ่ย คาดเดาว่าน่าจะเป็นหอยทอดก็ได้ผัดไทยก็ได้นะคะถ้าจะใส่อาหารก็ควรจะเป็นกระทงใบใหญ่ๆหน่อยก็ใช้ชามหรือถ้วยที่มันมีลักษณะใหญ่ๆหน่อยนะคะแต่ถ้าใส่ขนมก็ทำไมคะเลือกถ้วยหรือชามที่เป็นตัวแบบนะคะตัวที่จะใช้วัดเนี่ยให้มันเล็กลงมาหน่อยนะคะตามความเหมาะสม เห็นไหมคะใส่ขนมตาลน่ารับประทานเชียวค่ะ นี่ขนมอะไรเอ่ยใกล้เทศกาลสำคัญแล้วถ้าเราเรียนรู้วิธีการทำขนมทำกระทงสี่มุมได้เดี๋ยวช่วงตรุษจีนที่จะถึงนี้เด็กๆอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกระทงสี่มุมก็ได้นะคะแต่สังเกตการทำกระทงสี่มุมที่เอาไปใช้ทำขนมเทียนไหมคะเขาจะใช้ใบตองที่มันทำไมคะแห้งค่ะเพราะใบตองแห้งมันจะไม่แตกมันจะไม่ขาดนะคะเพราะมันเอามาตากแดดให้แห้งแล้วมันจะมีความเหนียวมากเลยนะคะใช้ทำขนมส่วนใหญ่การทำพวกขนมเข่งที่ต้องไปนึ่งใช้ความร้อนเนี่ยเขาจะใช้ กระทงที่ทำจากใบตองแห้งนะคะ นี่อะไรเอ่ยใส่อาหารก็ได้ใส่ข้าวก็ได้นะคะนอกจากนี้นะคะดูสิคะเนี่ยยังทำขนมอันนี้ไม่แน่ใจว่าขนมอะไรนะคะ ขนมตาลแหละเพิ่งจะหยอดลงไปเพิ่งจะหยอดตาลสดลงไปนะคะตาลกับแป้งที่ผสมลงไปยังไม่ได้นึ่งนะคะ นี่เลย ชอบมากเลยค่ะเขาเรียกว่าห่อหมกนะคะเห็นไหมคะสังเกตไหมถ้าเราไม่ใช้แม็กที่ครูเป็ดให้ใช้แม็กเพราะว่ามันหาง่ายแต่ว่าถ้า ตาม แม่ค้าหรือว่าร้านค้าหรือว่าตามบ้านที่เขาจะทำขนมขายห่อหมกขายเนี่ยบางทีเขาจะไม่ใช้แม็กหรอกเขาใช้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไม้กลัดค่ะไม้กลัดเหลามาจากก้านของทางมะพร้าว ค่ะใบมะพร้าวทางมะพร้าวแล้วมาหั่นเป็นแหลมๆทำไม้กลัดมันก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีกไม่ต้องใช้แม็กเพราะแม็กบางทีมันก็อันตรายถ้าแกะออกมาแล้วไม่ทันได้ดูมันเกิด ติดลงไปในภาชนะหรืออาหารเนี่ยบางทีเราอาจจะเผลอกลืนกินไปได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะเวลาใช้แม็กจะแกะกินขนมเนี่ยต้องดูด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมอะไรที่มีลูกแม็กมาเด็กๆต้องสังเกตนะคะเพราะบางทีมันอาจจะร่วงลงไปขนมหรืออาหารที่เรารับประทานได้นะคะต้องสังเกตดีๆนะคะถ้าใครไม่ดูนี่อาจจะเผลอกลืนกินเข้าไปได้นะคะ การบ้านเดี๋ยวอย่าพ้องเลยการบ้าน สำหรับวันนี้การบ้านของครูนะคะอาจจะดูเหมือนยากแต่ไม่ยากอาจจะดูเหมือนง่ายก็อาจจะไม่ง่ายจนเกินไปนะคะครูจะให้เด็กๆประดิษฐ์กระทงสี่มุมจากใบตองส่งครูคนละ1ใบ ใครทำได้บ้างเอ่ยบ้านใครมีใบตองบ้างคะ ถ้าบ้านใครมีใบตองนะคะเด็กๆลองไปปฏิบัติดูนะคะไปเอาใบตองมาตากแดดผึ่งเอาไว้สักพักหนึ่งทำตามขั้นตอนกระบวนการที่ครูเป็ดสอนมานะคะแล้วก็ไปทำกระทงสี่มุมเย็บมาส่งคุณครูคนละ1ใบ เชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้นะคะส่วนใครที่บอกว่าที่บ้านไม่มีใบตองก็ไม่เป็นไรนะคะใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครทำได้นะครูอยากให้เด็กๆทำทดลองทำส่งครูคนละ1ใบนะคะเพราะว่ามันเป็นการฝึกทักษะการทำงานและที่สำคัญคือถ้านักเรียนทำได้เนี่ยบางทีอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการทำงานในชีวิตจริงก็ได้นะคะช่วงการทำขนมเข่งเนี่ยที่เทศกาลใกล้จะถึงเนี่ยหนูอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกระทงสี่มุมเพื่อไว้ใส่ขนมเข่งไว้เจ้าได้นะคะ การบ้านคือประดิษฐ์กระทงสี่มุมจากใบตองส่งครูคนละ1ใบนะคะเด็กๆลองทำดูนะคะทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นไม่ว่ากันถ้าใครทำได้ก็ถ่ายรูปตอนประดิษฐ์ขั้นตอนการประดิษฐ์ถ่ายรูปส่งครูด้วยก็ดีนะคะประดิษฐ์เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูด้วยก็ได้นะคะแต่ขอร้องว่าให้เด็กๆทำเองนะคะถ้าทำไม่ได้ไม่เข้าใจให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสอนได้นะคะแต่ถ้าเป็นไปได้ขอให้ลงมือปฏิบัติเองเพราะเรากำลังเรียนทักษะปฏิบัตินะคะเด็กๆเราจะปฏิบัติงานด้วยตัวเองนะคะเด็กๆเห็นไหมคะการบ้าน นะคะสำหรับวันนี้เรื่องการประดิษฐ์กระทงสี่มุม จบแล้วนะคะเอาแค่กระทงสี่มุมพอเพราะง่ายสุดแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันในห้องเรียนเลยดีกว่านะคะว่าเราจะทำอะไรชิ้นต่อไปนะคะสำหรับวันนี้การประดิษฐ์กระทงสี่มุมของครูขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่ในห้องเรียนเลยดีกว่านะคะไม่อยากเจอกันในการเรียนออนไลน์แล้วนะคะสวัสดีค่ะ